คำเตือน สูตรหวยที่จัดทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางคิดตามหลักคณิตศาสตร์ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่การันตีว่าจะมาหรือเปล่าโปรดใช้วิจารณญาณมีสติถ้าไม่อยากเสียเงินให้ดูเฉยๆทางช่องไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกกรณีใช้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้อง มาด channel นะครับพี่น้อง ครับ เมื่อนี้ก็ ออกมาโยน ธงจะน้อยนะครับพี่น้อง ครับมาสูด อากาศ ร่มเย็นวีวีนะครับพี่น้อง แต่ว่าทางพุ่นนะ แหลมาแล้วนี่ครับพี่น้องส่งฝนที่ตกได้ครับพี่น้องแต่ว่ามันผมอยู่นี่แดดอยู่ ครับ มื้อนี้ผมมี แนวทางนะครับที่มานำเสนอพี่น้องนะครับ เป็น เลขล่างนะครับ เลขล่างนี่ฟันตัวเดียวเลยครับ เขียนแขนเลยพี่น้อง ไปชมกันเลยครับ นี่ละอยู่ตรง หุ่มนี่ละเอาผ้านี่ละมาปู <laughs> ครับ ครับ วิ่งล่างแม่นๆนะครับ สองสูตรนะครับนี่สูตรที่หนึ่งนะครับ นี่สูตรที่สองเด้อพี่น้อง ครับ สูตรที่หนึ่งเดือนนั้น วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ มันเริ่มเข้านะครับพี่น้อง สูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์นะครับ สองสามสี่นะครับเลขออกสามเก้านะพี่น้อง สามเก้านะครับ เลขออกสามเก้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไล่พี่น้องมึง อัน วันที่สิบหกเดือนสองนะครับ กุมภาพันธ์เนี่ย สูตรแรกได้สามสี่ครับสูตรที่สองได้เจ็ดแปดนะครับ เลขออกเจ็ดสามนะครับฝั่งนี้ก็มีสามนะครับฝั่งนี้ก็มีเจ็ดนะครับเจ็ดสามครับพี่น้อง วันที่หนึ่งเดือนมีนานะครับสูตรแรกได้หนึ่งสองนะครับ สูตรที่สองได้เก้ากับศูนย์นะครับ เลขออกหนึ่งเก้านะครับ สูตรหนึ่งนี่ก็มีหนึ่ง นะครับหนึ่งกับมาสูตรที่สองเก้ากับมานะครับพี่น้อง วันที่ สิบหกมีนานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สองก็ได้ศูนย์หนึ่งนะครับ เลขออกศูนย์ห้าครับ ฟังสูตรที่หนึ่งก็ได้ศูนย์นะครับสูตรที่สองก็ได้ศูนย์นะครับพี่น้องเลขออกศูนย์ห้านะครับ วันที่หนึ่งเดือนเมษายนนะครับสูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดนะครับสูตรที่สองก็ได้หกเจ็ดนะครับตัวเดียวกันเลยครับ เลขออกห้าหกนะครับพี่น้องห้าหกนะครับสูตรที่หนึ่งหกกับมานะครับสูตรที่สองหกกับมากันครับ พี่น้องให้สังเกตบ้างนะครับ สังเกตบ้างถ้ามันชนกันจังซี่นะครับมันจะมีตัวใดตัวหนึ่งเด่นนะครับพี่น้อง เด่น นะครับ ถ้าบ่ชนกันจังซี่จับคู่ได้เลยครับพี่น้องถ้ามันบ่ชนกันถ้ามันชนกันจังซี่สังเกตบ้างเลยครับ วันที่สิบหก เมษายนนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองนะครับ สูตรที่สองได้แปดเก้านะครับเลขออกหนึ่งแปดนะครับสูตรที่หนึ่งกับมาครับหนึ่งนะครับสูตรที่สองกับมาแปดนะครับพี่น้อง โอ้ยกล่องยังคือบืบบับบืบบับแต่ว่า อ่า วันที่สองนะครับ วันที่สอง เดี๋ยวผมมานี่ทับไปกันพี่น้อง มัน มันอยู่ทงผู้เดียวนะครับ วันที่สองเดือน เดือนห้านี่ครับเดือนพฤษภานี่ครับ สูตรแรกได้สี่ห้าครับสูตรที่สองได้หนึ่งสองนะครับเลขออกหนึ่งสี่ครับพี่น้อง สูตรแรกกับมาครับสี่ครับสูตรที่สองกับมาหนึ่งครับหนึ่งสี่ครับ มาวันที่สิบหก พฤษภาคมนะครับสูตรแรกได้สี่ห้าครับ สูตรที่สองได้ห้าหกครับ เลขออกสี่ห้าครับ สูตรหนึ่งกับมาครับสี่ห้าสองตัวเลยครับสูตรที่สองกับมาห้าครับ เลขออกสี่ห้าครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ สูตรแรกได้เจ็ดแปดนะครับสูตรที่สองได้เจ็ดแปดครับ เลขออกหนึ่งเจ็ดครับ สังเกตบ้างพี่น้องมันชนมันคือกันนะครับเจ็ดแปดเจ็ดแปดคือกันนะครับมันจะมีตัวตัวเด่นนะครับพี่น้อง อ่าวันที่สิบหกนะครับ สิบหกมิถุนายนนะครับสูตรแรกได้เก้าศูนย์นะครับสูตรที่สองได้สองสามนะพี่น้องสองสามเลขออกสองเก้านะครับสูตรแรกก็มาเก้านะครับสูตรที่สองก็มา เอ่อสองนะครับเลขออกสองเก้า แล้วพี่น้องสังเกตบ้างเด้อ อ่าแถวแรกเนี่ยมันจะมานะครับมันจะมาแถวแถวตัวแรกได้พี่น้องตัวแรกนี่พี่น้องสังเกตเบ้างนะครับ ถ้ามันชนเจ็ดแปดนั่นสิเจ็ดแปดนั่นสิไอ้เฮาเน้นตัวแรกไปเลยครับพี่น้องสูตรนี้ครับสองสูตรนี้ครับให้เน้นเด่นเป็นตัวแรกไปเลยครับ เดี๋ยวผมแต้มจักหน่อยครับพี่น้อง สามสาม สาม หก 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 แปดแปด สี่ ขออนุญาตแต้มจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต้มให้ไหลมันจักหน่อย เขาก็ เขาก็สูสีกัน เขาสูสีกัน ทั้งหลักสิบหลักหน่วย บัตรที่นี่ บัตรที่นี่อันนี้คือสูตรด้วยครับพี่น้องนี่นี่นี่สูตรที่นี่อยู่ข้างล่างนี่ นี่นี่นะครับพี่น้องจดเอาเลยครับ จดเอาเลยสูตรครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่ งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนี่คำนวณนะครับงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนี่ เดือนกรกฎานี่ครับนี่วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาใส่ตัวนี้คำนวณนะครับพี่น้อง ใส่คำนวณสูตรนี้แหละครับ เดี๋ยวคำนวณให้เบิ่ง เนี่ยครับ สูตร สูตรแรกคือแถวบนเด้อพี่น้องสูตรแรกคือแถวบนนะครับสูตรแรกนี่ อ่าใส่หลักแสนนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับสามครั้งนะครับ แล้วก็บวก หลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สามสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกสองคงที่นะครับ ครับเจ็ด บวกสิบห้านะครับผมผมบวก คูณเอาเลยเลยพี่น้อง ทอบด้วยกันเลยครับ เจ็ด บวก สิบห้านะครับ สิบสอง ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามสามสี่สามห้านะครับสามสิบห้านะพี่น้อง สามสิบห้า ก็เท่ากับได้หานะครับ บวกไปหนึ่งนะครับบวกบวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับนี่นี่พี่น้อง นี่ บวกบวกเพิ่มหนึ่งทุกทุกสูตรเลยครับพี่น้อง บวกหนึ่งก็เป็นหกนะครับพี่น้อง สูตรที่สองนะครับหลักหมื่นนะครับ หนึ่งครั้งนะครับบวกหลักพันนะครับ บวกหลักพันสองครั้งนะครับบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับบวกหลักสิบครั้งที่ สามเนี่ยสี่ครั้งนะครับบวกหลัก หน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักหน่วยครั้งที่ สามนี่หนึ่งครั้งนะครับบวกหลักร้อยครั้งที่ สี่เนี่ย สามครั้งนะครับบวกหลักหน่วย ครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะครับบวกหนึ่งคงที่นะครับ ตามบวกตามนี้เลยพี่น้องบวกตามเส้นนี้เลยครับ ครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสี่นะครับเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวก แปดนะครับ เป็นสิบเก้านะครับเป็นเก้านะครับเก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวก สอง สามบวกสอง เป็นห้าห้าบวกสี่เป็นเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับเท่ากับ ศูนย์ หนึ่งนะครับ นะครับ ศูนย์หนึ่ง สูตรแรกได้ห้าหกนะพี่น้อง สูตรแรกได้ห้าหก สูตรที่สอง ได้ศูนย์หนึ่งครับ ครับ สูตรที่สองได้ศูนย์หนึ่ง จับคู่ให้ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ หกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับพี่น้อง ให้พี่น้อง สังเกตบ้างเด้อ มันสีเด่นแต่ตัวแรกนะครับแต่เน้นตัวแรกนะครับทั้งสองแถวเลยครับพี่น้อง ให้พี่น้องเน้นตัวนี้ได้เลยครับ ตัวห้าศูนย์นี่ครับ ตัวห้าศูนย์นะครับ มันสีเด่นกว่าหมู่เลยครับพี่น้อง เพราะว่าสังเกตว่ามันสี ออกแถวหนามาเบิดนะครับทั้งตัวเลขมันก็บ่ชนกันนะครับพี่น้องครับ กะนี่แหละครับ ได้หาศูนย์นะครับพี่น้องไปหาซื้อไว้เลยครับพี่น้อง <laughs> หาซื้อไว้เลยครับผม ครับสำหรับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดกระดิ่งน้ำครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้อง